สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะกับติกาผมชาวสำหรับผู้บริจาคที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่นางครับแม่คนเดียวผู้คนตรงครับวิจารณ์ไปตรงครับดีคดีครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสาวตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความสื่อแม่นะครับในช่วงสามตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับโดยใช้หลักการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกจากรับชมนะครับโอเคครับมีโอกาสพูดคุยไหมในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบห้านะครับก็เพิ่งเริ่มต้นตอนนั้นนะครับก็นับว่ามีอนิเมะน่าสนใจมากมายประมาณ สิบสี่ สิบห้า เรื่องนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับโอเคถ้าชอบเลยก็ไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเขาช่วยนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันครับขอฝากช่องเราบนการด้วยนะครับคุยกับสอนผมมีดอะไรข้างล่างนะครับซูเปอร์เจลเลเวลชิพแล้วแต่กับสถานบุคคลครับตามนั้นแหละโอเคเข้าสู่เรื่องที่ห้าของ Winter ยี่สิบห้านะซีซั่นนี้ก็พูดว่าเราพูดคุยอนิเมะกันน้อยมากประมาณ สิบห้า สิบสี่ เรื่องตามนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆพูดประมาณนี้เพราะว่ายังมีเรื่องนึงที่คะแนนกำลังพิจารณาอยู่ว่าเรื่องนี้จะได้ทำไหมตามนั้นเขาก็ตีประมาณสิบห้าเรื่องแล้วกันก็นับว่าน้อยไหมก็น้อยอยู่นะแต่ก็นับว่าเยอะอยู่สำหรับใครหลายคนนะแต่ถามว่าท้อไหมก็ท้อเว้ยแต่ว่าพยายามเต็มที่อย่างสุดความสามารถในการพูดคุยไปแต่เรื่องนะครับเรื่องที่ห้ามาครับเป็นอนิเมะ original นะน่าจะเป็น original เรื่องเดียวนะมั้งในซีซั่นนี้ที่เราได้พูดคุยกันนะครับแบบสามตอนแรกเนาะเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซีและอยู่ดีก็กลายเป็นแนวอิเซไกเฉยเลยแล้วก็เป็นแนวอะไรก็ไม่รู้ ครับตอนนั้นแหละก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสาวเพิ่งเรียนจบแล้วทำงานด้าน animator นะครับผมซึ่งผลงานแรกอันโด่งดังทำให้เกิดเปิดโอกาสเปิดตัวในฐานะผู้กำกับอย่างรวดเร็วแต่ผลงานต่อมากลับเป็นอนิเมะ movie โรแมนติกต่างจากชิ้นแรกนะครับผมเธอไม่มีประสบความรักนะครับผมแต่เธอตั้งใจงานนั้นแล้วเดินเป็นตัวเอกเลยวันหนึ่งเธอหมดสติแล้วก็ตื่นเข้ามาในโลกอนิเมะที่เคยชอบครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์แนวหนึ่งเรื่องที่ ผมว่าแรกๆอ่ะมีความน่าสนใจดีแต่ว่าเราดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับกับแนวอิเซไกซะงั้นนะครับผมโอเคก็เสียแล้วครับเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า ZENSHU ครับตามนั้นที่ไม่ใช่ค่ายหนังสือนะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมที่ไม่ใช่ค่ายหนังสือบ้านเราที่มีอ่ามังที่ดีนิยายมังงะที่ผมก็โดนไปกี่เรื่องแล้วก็ไม่รู้นะครับตามนั้นแหละ ZENSHU เป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่ผมว่าใครเป็นแฟนคลับของโซโลเนี่ยน่าจะน่าจับตามองกับผลงานอันนี้ที่เป็นแนว original ที่น่าสนใจดีแต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับตามนั้นแหละโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูลิขสิทธิ์ได้มีแค่ที่เดียวนั้นนั่นก็คือ Crunchyroll เย้ เฮ้ยก็ซีซั่นนี้ถ้าคุณตามข่าวอนิเมะจะรู้เลยว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ Crunchyroll แบบมีลิขสิทธิ์มากที่สุดบ้านเราตามนั้นนะครับเลยทำให้ซีซั่นนี้ค่อนข้างเหงาเพราะว่าซีซั่นนี้ลิขสิทธิ์บ้านเราแม้กระทั่งตัวบิลลี่ยังน้อยเลยครับ <laughs> ตามนั้นนะครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ใน Crunchyroll เท่านั้นนะฉะนั้นผมเข้าใจดีว่าคุณจะไปดูแบบใต้ดินนะซึ่งก็พูดตรงว่า Crunchyroll ก็เราถ้าใครตามข่าว Crunchyroll ได้จะรู้ก็ดีว่าปัญหาเป็นไงบ้างแต่ว่าผมยังอุดหนุนอยู่เพราะว่าผมก็ยังยึดถือว่าเออมันก็ดูเหมือนรู้สึกแต่ถ้าเว็บมันมาไม่แดกเมื่อไหร่ผมว่าไปดูใต้ดินนั่นนะครับตามนั้นแหละโอเคก็ Crunchyroll มีสมัครเป็นรายเดือนที่คุณสามารถดูได้แต่ว่าแพลตฟอร์มก็พูดตรงว่าในซีซั่นนี้ผูกขาดก็จะโดนด่านิดนึงว่าเออถ้าคุณทำลิขสิทธิ์ดีๆทำภาคไทยทำตัวของซับไทยดีๆอะไรก็ตามผมว่ามันก็มีปัญหาหรอกแต่ว่านะตอนนั้นแหละก็สามารถเรื่องนี้สามารถดูใน Crunchyroll นะครับแต่สักวันหนึ่งเรื่องนี้จะมีลิขสิทธิ์ในไทยค่ายอื่นก็ได้นะตามนั้นนะครับโอเคเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์ ZENSHU เรื่องนี้นะครับ ZENSHU เป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่เอาตรงเลยนะอันนี้สารภาพตรงเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นผลงานจากแมปป้าเนี่ยแต่ผมแทบไม่มีความน่าสนใจเลยเว้ยผมแทบไม่สนใจเลยเพราะอย่างแรกครับผมตอนในตอนแรกอ่ะผมอ่ะสนใจผลงานมันเพราะว่ามันเป็นแนวเกี่ยวกับ animator เว้ยซึ่งมันทำตอนนั้นมันมีคนแซวว่ามันทำอนิเมะเพื่อแบบสะท้อนปัญหาภายในตัวเองหรือเปล่าวะเพราะแมปป้าในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเรื่อง animator แบบเยี่ยวเป็นเลือดอะเราแบบเรียกง่ายๆว่าโดนกดขี่อะไรต่างซึ่งแล้วว่าข่าวที่ชื่อดังที่สุดเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็คือตัวของแมปป้านี่แหละที่บอกว่ากดขี่พนักงานดูถูกพนักงานกดขี่ทำงานทีทียับเยินอะไรตามซึ่งยี่สิบสี่มันเงียบใช่ไหมปีมาไม่ทำงานถี่ใช่ไหมเลยคือแบบโอ้ยเหี้ยคือก็ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างคือตอนแรกผมคิดว่าเป็นแนว animator เหมือนชิโนบาโกะอะไรก็ตามเว้ยแต่พอคอนเซปต์เริ่มไปมาเรื่อยๆเอ้าอิเซไก อ้าวจบดี คือต้องพูดกันว่าเดลอิเซไกอ่ะถามว่ามันมันแย่ทุกเรื่องไหมไม่ตามนั้นเลยเว้ยแต่ เข้าใจใช่ไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันแย่หมดอ่ะ มันไม่ดีอ่ะมันธรรมดากลางๆแย่อ่ะมันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นของดีอ่ะซึ่งมันน้อยชิบหายกับอนิเมะในต่างโลกประมาณห้าร้อยกว่าเรื่องสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยสองร้อยกว่าเรื่องอ่ะคือแบบ เยอะแบบ ตามนั้นนะครับผมมันก็เลยความข่าวว่ามันอิเซไกยังไงวะอะไรก็ตามแต่อ่านคอนเซ็ปต์เรื่องราวก็เข้าใจดีว่าจะเป็นแนวอิเซไกแบบไหนอันนี้ก็เราดูด้วยกันนะกับเรื่องของ ZENSHU จะเป็นไงบ้างกับอิเซไกแต่ว่าผมไม่สนใจเลยอ่ะพอพอร์ตแรกๆอ่ะผมสนใจไว้แต่พอร์ตเป็นงี้ปุ๊บโอเคความน่าสนใจหายับเลยเพราะอิเซไกคือแบบเราไว้ใจได้แค่ไหนอ่ะกับคือเข้าใจเรื่องงานภาพอ่ะเรื่องของโซโลแมปป้าพูดเลยเรื่องงานภาพแมปป้าเราไม่เคยมีปัญหายกเว้นจะมีดราม่า animator ซึ่งผมก็ไม่อยากชม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะผมรู้ก็ดีว่าปัญหาภายในแมปป้ามันยังอยู่เว้ยถึงแม้ข่าวไปที่เดียวจะเงียบตามนั้นแหละแต่ผมเชื่อว่าปัญหาภายในยังอยู่เพราะปีนี้มันทำงานถี่เว้ยที่แปลกๆอ่ะมันไม่ใช่เหมือนของปีที่แล้วเข้าใจป่ะตอนนั้นนะฉะนั้นผมก็เลยรอดูว่าเรื่องงานภาพเป็นไงบ้างแมปป้าไม่มีปัญหาเรื่องงานภาพหรอกแต่ปัญหาภายในมาเมื่อไหร่ก็เตรียมโดนด่าครับแบบนั้นแหละ โอเคเสียงแหบมากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เรื่องงานภาพไม่มีปัญหาหรอกแต่เราดูแล้วกันว่างานภาพทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะส่วนตัวผู้กำกับคนเขียนบทนะครับอ่าเรื่องนี้ไม่มีคนเขียนบทนะแต่ว่าผู้กำกับคือคนเดียวกันน่าจะเป็นผู้กำกับคนบทคนเดียวกันนะคือยามาซากิมัตสึเอะนะครับผมก็เป็นผู้กำกับตำนานประหลาดสุนัขทั้งแปดในบุพาทิตนะครับได้เขียนหน้าตายในโนสกิคงนะธนาคงไม่ได้ตกหลุมรักนะครับแก๊งสาวปวดโกฟิตเนสแล้วก็หลับฝันดีใจดีมาสอนบาลนะครับผู้ช่วยคนเขียนผู้ช่วยผู้กำกับนะครับบุโนระซูเมะครับหลับฝันดีใจอยู่สอนบาลและเป็นผู้กำกับสาวสาวศักดิ์สิทธิ์สีขาวกับบาโลสีดำนะครับตามนั้นแหละก็ได้ผู้กำกับหลับฝันดีจริงมาสัตมาที่เป็นแนวแฟนตาซีมาผมว่าน่าจะสามารถดึงดูดให้ซีรีส์นี้มีอะไรมากขึ้นแต่ว่าคนเขียนบทก็เป็นผู้กำกับคนเดียวกันอ่ะผมไม่รู้เขาจะมีกลิ่นมากแค่ไหนเพราะเขาไม่เคยเขียนบทด้วยอ่ะเขาไม่เคยเขียนบทร่วมกันด้วยอ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูว่ายังไงบ้างนะครับตามนั้นแหละโอเค <coughs> ผลงานเซจูอ่ะในความคิดผมอ่ะอาจจะเป็นผลงานที่ดีก็ได้อันนี้ผมก็รอดูแล้วกันนะขอไปที่เสียงจะดูแหบๆนะโอเคผมจะพยายามพูดให้เต็มที่แล้วกัน <coughs> อาจจะมีไงแฮมไม่แฮมบ่อยขึ้นนะโอเคมามาพูดถึงเรื่องย่อ ZENSHU กันเลยนะครับตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของนัสึโกะนะครับผมนางฮิโรเซะนัสึโกะสาวที่เพิ่งเรียนจบและทำงานด้าน animator นะครับซึ่งผลงานแรกโด่งดังทำให้เธอมีโอกาสเปิดตัวในฐานะผู้กำกับอย่างรวดเร็วแต่ผลงานแต่ผลงานต่อมากลับเป็นอนิเมะ movie โรแมนติกต่างจากผลงานชิ้นแรกนะครับทั้งที่เธอไม่เคยมีประสบการณ์ด้านความรักนะครับแต่เธอตั้งใจรับงานนั้นและดำเนินโปรเจกต์ต่อไปด้วยตนเองจนวันหนึ่งเธอหมดสติระหว่างการทำงานและเข้าไปอนิเมะที่เธอชอบในวัยเด็กครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่อ่าผลงานอนิเมะเรื่องนี้น่าสนใจดีแต่เรารู้เป็นไงบ้างกับตัว ZENSHU นะครับโอเคคะแนน เอ็ม เอ แอล อันนี้ดีมีอันนี้นะครับผมคะแนน เอ็ม เอ แอล อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ เจ็ดจุดสามศูนย์ ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะอันนี้ ดี บี ครับธรรมดาครับ ห้าจุดสามหก ครับและอันนี้ครับอยู่ในเกณฑ์เฉยๆครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคคะแนนไม่สวยแล้ว <laughs> คะแนนสองที่ธรรมดามากนะครับ ห้าจุดสามหก อันนี้ไม่ดีแต่ เอ็ม เอ แอล เอ็ม เอ แอล ต้องบอกกันนะครับว่าคะแนนล่าสุดนี้คือคะแนนลงเรื่อยๆนะครับ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับก็แล้วว่าเป็นคะแนนที่ยังพอสวยอยู่กับอนิเมะแนวต่างโลกในซีซั่นนี้นะครับผมก็ต้องพูดว่าซีซั่นนี้แนวต่างโลกรู้สึกว่าที่ดีคะแนนดีที่สุดจะเป็นไอแนวตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายเออเรื่องนั้นไม่หาดิแต่ว่าก็ตามนั้นแหละเราพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนครับ ZENSHU อ่ะสามตอนแรกของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างซีรีส์นี้ไปด้วยกันทั้งหมดสิบสองตอนอีกประมาณเก้าตอนที่เหลือจะเป็นไงบ้างอันนี้ต้องรอดูกันนะครับ เอ่อผมถามพวกคนที่ดูคลิปผมและคนที่ตามผมนะพวกคุณดู ZENSHU กันหรือยังครับ <laughs> อย่าแซวว่าเป็นค่าหนังสือนะคุณดูกันหรือยังครับผมเชื่อว่าอยู่ใน Crunchyroll มันก็ไม่ดูหรอกกระแสบ้านเราแม่ป้าเรื่องนี้เงียบด้วยเพราะมันอยู่ใน Crunchyroll อะตามนั้นนะผมเลยไม่แปลกใจว่า ZENSHU จะแทบไม่มีใครว่าคืนนอกจากว่าพูดในช่วงแรกๆอะว่าอุ้ยเรื่องนี้ทำโดยแม่ป้านะก็ตามในเพจแอนมีก็ไปอวยว่าเรื่องนี้งานภาพสวยมากเลยครับเอ๊ะเพจเป็นอย่างเงี้ยแหละเฮีย <laughs> ตามนั้นนะครับผมโอเคแม่เรื่องนี้ ZENSHU ในตอนแรกอ่ะผมคิดนะเว้ยว่ามันจะเป็นแนว animator แต่ที่ผมบอกว่าเป็นแนวแบบสะท้อนมุมมอง animator สะท้อนสังคม animator เหมือนชิโรบะโกะเพราะต้องบอกว่าที่ชิโรบะโกะแบบที่แนว animator แบบอย่างชิโรบะโกะมันดังได้เพราะการเสนอมันเนี่ยแหละที่เขามาเล่นไอ้คนเริ่มเห็นแล้วงานในเรื่องมันดีมากผมเชื่อว่า ZENSHU มันจะเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่า ZENSHU ที่มาป้าจะเป็นอย่างนี้ได้แต่พอดูไปดูมามันเป็นแนวเซไก อ้าวจบสิครับข่าวน่าสนใจหายควบ เพราะสิ่งที่พวกเราต้องการคืออะไร ก็คืออนิเมะที่เป็นชิโนบะโกะเว้ยศักยภาพคุณสามารถทำนี้ได้ แต่คุณยึดถือตัวเองไง อคติตัวเองคืออะไร โอ้แนวธรรมดาไม่ทำไปทำแนวอย่างอื่น เป็นไงล่ะเหี้ย แนวต่างโลกที่โคตรจืดครับ อ่ามันอาจจะดีให้งานภาพเว้ยแต่จืดมาก จืดเหมือนแนวต่างโลกทั่วไปอ่ะคือบางคนเคยดูพล็อตแนวต่างโลกทั่วไปพระเอกเทพอ่ะอย่างอะไร ZENSHU อ่ะคือแม่ป้าผมขอโทษนะครับแม่ป้าคนที่จินตนาการ original หายไปไหนหมดครับเพราะในหลายๆในยุคก่อนอะซาร่าซันไมซอมบี้เลซากายเนี่ย หรือแม้กระทั่งบานาน่าฟิชบานาน่าฟิชมันมังงะหรือมันมีมังงะมาก่อนเปล่าผมจำไม่ได้แต่ผลงานก่อนหน้านั้นอะ คือคุณก็ใส่ภาพไปนะว่าแม่ป้าคุณสามารถสร้าง original มาให้เป็นผลงานที่เทพได้เว้ยคุณเคยมีมาเว้ยแต่หลังจากซอมบี้ซากาคือหายไปไหนหมดวะเออเชนโชซามูไรเงี้ยไอหนึ่งเรื่องอะแล้วแต่หลังจากซอมบี้ซากาหลังจากนั้นโซโลแบบงานภาพ original ตัวเองไปไหนหมดวะ แล้วพอแบบบูชิกิเละก็โอ้โห งานภาพดีลายเส้นโจโจ้เหี้ยแต่ในเรื่องแม่งโคตรอะไรก็ไม่รู้ แล้ว ZENSHU ก็ตัวอย่างชัดเจนว่าคุณสามารถทำเป็นแนวธรรมดาที่ทำมา work ได้แต่แม่ป้าไม่เคยทำแนวธรรมดาสักเรื่อง มันพยายามฉีกอ่ะมันพยายามฉีกเหมือนเคสของซอมบี้สกาที่แบบตอนแรกคิดเป็นแนวซอมบี้อยู่ดีเป็นแนวไอดอลเอาที่มัน work อยู่ดีซาร่าสมัยเป็นแนวอะไรเป็นแนวกับปะและเป็นแนวกับปะเกย์โอ้โหแม่ง work สัตว์เลย หรือบานาน่าฟินเงี้ยเป็นแนวธรรมดาทุนทำได้ ZENSHU คุณแบบ แม่ป้าคุณแบบจะฉีกให้เป็นแบบเป็นแนวแบบธรรมดาไม่ได้เข้าใจป่ะไม่ต้องแตกต่างแบบระดับจากซอมบี้สกามัน work ก็ ZENSHU ลองทำดูบูชิกิเละแบบเป็นแนวนักเลงพลังมีพลังพิเศษอลาดินไม่ work พอมา ZENSHU อีกทีเอ้าคุณไม่เข็ดเหรอ แล้วพล็อตก็แบบความเป็นแนวพระเอกที่เดียวพระเอกตัวของนางเอกเราต้องใช้พลังวาดแบบเพื่อสามารถต่อสู้ได้คือโอ้โหแล้วพลังมันเทพกว่าคนในต่างโลกอ่ะคนในโลกอันนั้นอ่ะโลกอนิเมะที่ตัวเองชอบในตอนเด็กอ่ะคือโอ้โห พระเอกเทพ โอ้ให้ตาย พระเอกเทพอีกแล้วแล้วพล็อตของแนวต่างโลกตรงนี้คืออะไรครับไปแก้ไขไปแก้ไขไทม์ไลน์ที่ตัวของอนิเมะตัวเองชอบโอ้โห ธรรมดามาก คือนึกว่าจะมีเนื้อน่าสนใจตอนแรกผมคิดว่าจะมีเนื้อน่าสนใจปรากฏดีแค่งานภาพเอาอย่างเงี้ย แม่ป้าเอาอย่างเงี้ยเอาผลงานตัวเองมาทิ้งเงี้ยจีนาวตัวเองมีเยอะแยะนี่ทำไมคุณทำไม่ได้ แล้วผลงานก็นี่คืออะไรตอนนี้สาวตอนแรกผมยังไม่รู้จุดมุ่งหมายตัวเองว่าตัวละครแท้จริงของซีรีส์นี้คืออะไรยังไม่มีเลยครับมันมีแค่แบบว่าแต่ละตอนแต่ละตอนเคลียร์เหตุการณ์สำคัญสำคัญที่พระเอกรู้ที่ตัวหลักเรารู้ไปเรื่อยอะ ไม่มีแค่นั้นเลยคือแบบเป็นการปลุกพลังตัวพระเอกแบบต่อสู้ต่างมีแค่นั้นเลยเว้ยอาจจะไปปูนโลกของต่างโลกว่าโลกของที่ตัวอนิเมะอยู่เนี่ยตัวของพระเอกนางเอกเราอยู่ในโลกต่างโลกว่าตัวของอาณาจักรนี้เป็นไงบ้างในเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยรูปแบงค์ฮาร์ดเป็นไงแมทเทอร์เป็นไงคิวเจเป็นไงยูนิเอะเป็นไงเนี่ยยูนิเอะแม่งตัวเกลียดใช่ไหมก็ต้องยอมรับตรงว่าซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์สร้างสีสันกับเหล่าตัวละครที่มันโผล่มาตามแต่ว่า ด้วยพอร์ตกันในเรื่องหรือความโบดตามตัวเราพยายามอยู่เช่นแบบมีตัวของนางเอกแท้จริงของตัวของแบบอ่าลุกอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ตอนเราดูเป็นไงอะเนาะแล้วก็แบบเรื่องราวหลังจากนี้เป็นไงต่อเพราะว่าตัวโบตรงมันอาจจะมีส่วนให้ติดตามแต่ว่าผมพูดเลยครับว่าพอร์ต ZENSHU เดาง่ายมาก ง่ายเกินไปจนผมรู้สึกว่าเหมือนแม่ป้าคิดเรื่องไม่ออก คือคุณเป็นแนวต่างคือต่างโลกสามารถเป็นแนวศักยภาพที่สามารถทำได้ดีไหมได้ครับ แต่มันคิดไม่ออกเว้ยมันเป็นแนวแบบต่อสู้ขายภารกิจขายแบบต่อสู้จากการแต่ละต่อไปเรื่อยแต่ไม่มีตัวร้ายโผล่มาอย่างชัดเจนเลยสักทีหนึ่งแล้วพอก็เดาทางง่ายว่าไอ้ตัวละครนี้จะมีพิรุธในอนาคตมันก็เดาทางง่ายอีกอะเดาง่ายเกินไปเลยเพราะกูเห็นว่าตัวละครเช่นตัวของลุกอย่างเงี้ยหรือตัวของลุกก็มีความสนใจแต่ตัวละครเช่นแม็กเบิร์นอย่างเงี้ยคือตัวละครหญิงพูดเงียบๆอะไรตามแต่กูรู้แล้วกูรู้รู้ว่าตัวแม็กเบิร์นมันมีอะไรแน่เว้ยแล้วมันก็เดาง่ายสัตว์ว่าไอ้ตัวละครอย่างเช่นอย่างการตัวที่สามเว้ยหรือว่าไอ้จิ๊บยังไงมันก็แม็กเบิร์นอะเออยังไงมันก็แม็กเบิร์นอะคือแบบโอ้โห แม็กเบิร์นนี่แบบไอดีไซน์ตัวละครนี่คือเอลสมัยประมาณแปดศูนย์เก้าศูนย์อะคุณเคยจำตัวละครเอลหรือตำนานยุคแบบก่อนสองพันได้ไหมนั่นแหละ <laughs> ตามนั้นแหละแล้วก็มีตัวละครอะไรเอ่ยมากมายแต่ในเรื่องที่คุณปูมาผมยังไม่เห็นมิติที่ผมรู้สึกว่าถ้ารู้สึกอินกับเรื่องราวต่างโลกพวกคุณได้เลยนอกจากตัวของนักสกบปล่อยพระเอกเทพอะปล่อยพลังเทพคือ เรื่องราวของการเป็นเป็น animator ยังไงไม่มีเรื่องราวของการแบบมุมมืดที่ตัวเองต้องทำคืออะไรไม่มี ในตอนแรกอะคุณปูแบบเฮ้ยน่าสนใจดีแล้วสลบแล้วแบบ ผมต้องการพล็อตประมาณเลยว่าตัวพระเอกเรานางเอกเราสลบตื่นมาโรงพยาบาลแล้วตัวของหัวหน้าแบบเฮ้ยตื่นเสร็จไปทำงานต่อนะเรื่องราวสะท้อนสังคมภายในบริษัทคุณทำได้ อยากแตกต่างต่างโลกแต่คุณคิดว่าต่างโลกยุคนี้มันเป็นไงอะแม่งพล็อตเดิมมากี่เรื่องแล้วเป็นไงครับคิดไม่ออก <laughs> ตามนั้นนะครับผมสำหรับผม ZENSHU ถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะไม่ได้ bullshit นะเนื้อเรื่องไม่ได้แย่นะเว้ยแต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆครับตามนั้นนอกจากงานภาพสวยอะ คือคุณจะชมแค่งานภาพสวยเหรอวงการนี้ไม่ไม่ใจแบบสิบเต็มสิบทุกเรื่องเลยมั้ยงานภาพสวยทุกเรื่องโอ้งานภาพสวยมากเลยครับสิบเต็มสิบครับโยโย่เนื้อเรื่องน่าสนใจมากครับงานไม่ใช่สวยงามทำโดยโซลแม่ป้าครับงานดีแน่นอนมึงยังไม่ดูเลย จะสิบเต็มสิบทุกเรื่องวะตามนั้นอะทำโดยแม่ป้ามันสิบเต็มสิบทุกเรื่องวะเออตามนั้นโอเคครับเรื่องนี้ธรรมดาครับ อืม อ่าเรื่องนางภาคนะภาคดีๆหมดครับเพลงเปิดไม่ปิดอ่าในอ่ายังดีที่เพลงเปิดปิดมันใส่ใจว่าเพลงยังดีมากก็เพลงร้องโดยแบ็กเมดอ่ะเออโดยแบนเมดอ่ะคือผมนั่นแหละเพลงเปิดไม่ปิดดีเลยนะครับตามนั้นแหละส่วนตัวของ sound ประกอบไอ้ชื่อ sound ประกอบตรงนี้คือคนทำโดยตัวของเราในรักจากหัวใจอ่ะแล้วก็จอร์แดนเก่งอ่ะนะเออแต่ว่าแบบ เฉยๆนะตามนั้นครับ โอเคเริ่มคะแนนของ ZENSHU สามตอนแรกนะครับ ZENSHU เป็นซีรีส์เรื่องราวแนวแอคชั่นแฟนตาซีอิเซไกกับเรื่องราวที่เป็นตัวของนางเอกเราเนี่ยเป็น animator เนาะเป็นการผู้กำกับนะครับแต่อยู่ดีก็เธอประสบเธอหมดสติแล้วก็ตื่นไว้โลกแอนิเมชันนะก็นับว่าเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นแฟนตาซีที่ยอมรับตรงเรื่องแอนิเมชันแมปป้าก็ช่วยให้ซีรีส์นี้มันมีอะไรมากขึ้นจริงแต่ว่า พูดตรงนะสิ่งเดียวที่ทำให้ซีรีส์นี้มีความสนใจคือความแฟนตาซีโลกต่างโลกว่าไอ้โลกเราของอนิเมะเป็นยังไงบ้างแต่เรื่องราวความอิเซไกแอคชั่นที่ธรรมดาชิบหายแอคชั่นแม่งไม่สนุกเลยแล้วก็เป็นแนวอิเซไกที่พล็อตแม่งเดิมๆอ่ะหลายๆเรื่องเราดูเมื่อกี้เรื่องแล้วครับพล็อตมาเนี้ยแนวพระเอกเทพอืมตามนั้นเปลี่ยนแปลงตัวละครเนื้อเรื่องนู้นเรื่องหมดหมดแล้ว ก็ ไม่ได้มีมิติชัดเจนไม่มีตัวละครไม่มีตัวร้ายแท้จริงโผล่มายังไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำมาศาสตร์ตอนแรกคือตัดสินทุกอย่างว่าซีนี้เป็นซีรีส์ที่ดีขึ้นไหม แต่แล้วตอนนี้คือไม่มีอะไรเลย คุณคิดเนื้อเรื่องไม่ออกหรอมาป้าคนที่เป็นสายจินตนาการของคุณหายไปไหนหมดเลยครีเอทีฟของคุณหายไปไหนหมดนะ ก็ตอนนั้นครับผมถ้าครีเอทีฟคิดไม่ได้ก็ธรรมดาครับห้าเต็มสิบ เออ งั้นงั้นนะผมงุนหงิดด้วยเพราะตอนแรกมันควรจะเป็นแนวที่แบบชิโนบากุอ่ะคุณทำได้เว้ยแล้วทำงานแอนิเมชั่นเสริมจินตนาการไม่ได้มันได้คุณทำได้แต่คุณแบบฉีกนอกกรอบสิครับโซเบสกาเคย work ครับสาวสมัยเคย work ครับเป็นไงครับหลังจากนั้นบูชิเล็ก work ไหมไม่ไม่เข็ดเดีย ZENSHU อีกรอบ โอ้โห ตอนนั้นนะครับผมซีรีส์นี้คือแบบไม่มีอะไรพูดเยอะครับนอกจากความธรรมดามากผมแนะนำให้คุณไปลองดูก่อนครับแล้ว คุณจะเชื่ออย่างที่ผมพูดไหมไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมแนวต่างโลกตรงนี้อย่าดูเลยครับเพราะไม่ธรรมดาเลยตามนั้นครับโอเค ZENSHU ไว้คะแนนเหมาะสมไหมของสงครับผมฐานแนะนำไหมซีซั่นนี้แนวต่างโลกก็เอาตรงคือปีนี้ผมไม่รู้แนวต่างโลกจะมีของดีไหมแต่ว่าถ้าพูดถึงผลงานปีที่แล้วก็ไปดูเลยครับมันโยเซตามนั้นครับผมดีกว่าเรื่องเคียนี้เยอะงานภาพถึงแม้จะไม่ได้ดีเท่าอะแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือแบบ มันดีแค่งานภาพอะเออจะชมไหมแม่ป้าทำงานเพราะเรื่องนี้ดีมากน่าสนใจมากครับสิบเหลือสิบเองไหมเอาตามนั้นไม่ไหมช่างแม่งแล้วกันเออผมไม่แคร์หรอกโอเคครับผม ZENSHU สามตอนแรกว่าห้าเต็มสิบครับโอเคจบประสบการณ์พูดคุยอนิเมะนะครับซีซั่น winter สองพันยี่สิบห้าเรื่องนี้นะครับกับรายการสามตอนแรกไปกันมานะครับว่าเชิญตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมกันเลยนะจะเป็นนั้นก็ต้องติดตามชมผมเฮ้ยสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย